อ่ะ กูไม่ได้แค่จะมา แล้วกลับไปเงียบเงียบเสียเวลาของกูชิบหายทำให้กูต้องมาเจอไอ้เฮียเนี่ยฮะแค่ชื่อกูเด้งในรายการทำไมหน้ามึงเครียดเครียดสัตว์และไม่ต้องเสลอสักอยากจะเป็นขุนอยู่ในแก๊งแค่สมุนอย่างมึงกูเรียกเบี้ยคุยมึงไม่ต้องแซะเอาคะแนนอยู่ในเพลงจบเกมเดี๋ยวกูไว้ไปอ่ะสัตว์โอเคพวกมึงแก๊งถ้าบอกไม่แก๊งเดี๋ยวพวกเฮียนี่แม่งน้อยใจอ่ะมีอีกหลายอย่างที่พวกมึงยังไม่รู้สัตว์หรืออาจยังไม่คุ้นเกี่ยวกับพอยไงพูดออกมาได้ว่าตัวเอง underground ถ้านิยามคำว่าลาวสำหรับมึงมันยังน้อยไปเฮียเอ้ยถ้าไม่พอใจมึงก็เรียกเลยร้านแต่ละคำของมึงเฮียจริงแต่ในเพลงยังไม่จริงอันนี้เฮียเกินเหมือนกูจะได้ยินว่าใครเรียกตีนถ้ามึงกดกูไม่ลงก็ไปเรียกทีมแล้วก็ต่อให้มึงขนมาทั้งเซตซะเดี๋ยวมึงก็ได้เด็กกันทั้งเวทแล้วเฮียปิงแค่ปิงที่มันเกาะลายทางอ่ะเขี่ยมึงออกจากรายการโทษทีนะ TEEDED มีเจ็บกูตีเสกก็จะสอกปลายคางสัตว์และนี่มา battle ไม่ต้องทำเป็นตลกคุยดวงของพวกมึงยังไม่หมดซวยเกมนี้มึงอดทำเป็นรู้ไปซะหมดไอสัตว์ไม่ต้องหลบยังไม่จบมวยเฮียมึงยัง act สัตว์ทำงานมึงยัง act บอกกับหญิงทำเป็น act ว่าในเซตมึงยังตึงอ่ะฟังพวกกูเทในไอสัตว์ไม่ต้องเช็คแล้วกลับไปฟ้องเซแกงเวทแหละของมึงอ่ะแคปไม่ยันเพลงสัตว์มึงแคปไม่ยันรามแคปจะเป็นงานบอกเพชรไหนเพชรมึงแคปแม่งทั้งแก๊งโดยเฉพาะมึงไอ้เก๊กบอกมึงนั่งเมอร์ซิเดสแล้วไหนอะเบนซ์มึงทำไปทักคนหนึ่งว่าตัวกล้าเปล่าเก่งจะไหนไอสัตว์ไอ้คำคมตลกเนี่ยเย็ดแม่ดูจากสภาพไม่น่าห้าวไม่ได้ผิดที่มึงคงผิดมาตั้งแต่ล่างเงากูก็ไม่เข้าใจทำไมไอ้เฮียนี่เข้ารอบเด็กปากดีมีหีก็เข้าซอกแต่ปากทีมีดีแค่เป่าล่อหลบทางทีเฮียนี่จะเข้าคอก OYB เท้าเหมือนกูติดขี้โชว์คำแสลงแดงออกไป10 ทิศข่าวเถื่อนสัตว์ยากเกินจะปิดมิดควยแล้วบอกแมนปากมึงยิงติดลิฟแรปในสนามแต่ว่าลามึงไม่เด้งเจอกูนอกรอบถ้ามึงบอกกูไม่เข้มวัดด้วย skill เข้ารอบกูไม่เส้นนะ MC กากๆอย่างมึงกูไม่เล่นไอ้เฮีย
ก่อนจะมาตรงนี้ไม่รู้มึงผ่านกี่ป้ายเสพยาบ้าเข้าไปเกินขนาดกูรู้มึงอาจจะดีบได้เดี๋ยวกูถีบให้ส่งตัวมึงกลับไปเข้าคอกมึงสมเพชตัวเองหรือเปล่าเข้ารอบเพราะเขาสละสิทธิ์ให้เดี๋ยวกูจับไม้ก็ไปทุบที่กาไม่ต้องแอคหรอกไอ้เหี้ยทำไมมึงคุดซี่ดำที่นี่หน้าตอบเพราะว่าแดกเคมีกูอยากเจอ JB ไม่ใช่ขี้คุกขี้ยามึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้ที่มาเข้ารอบแต่ไม่ได้เก่งมึงมันฟุกนี่นะแล้วกูยกย่องให้มึงใหญ่สุดในคุกแต่พวกที่กูว่ากูหมายถึงคุกกี้รันนี่เหี้ยใส่เลยไม่ต้องถามระดับไอ้เหี้ย Ba double I มันแค่หมาสวะกูจับมึงใส่นวมไม่ต้องหาสนับแล้วแกมึงยืนเรียงกันกูนึกว่าถังขยะเย็ดแม่แล้วก็โคตรเป็นแท็กติกชะโงกมาแวะหยิบเข้ารอบควยไลเจอกูก็แพ้อีกไอ้โง่อย่าแอคดิไอ้สัตว์จะหน้าตึงกูยิงหน้ามึงเหมือนกับโดยิงแพ็คกู search ชื่อใน YouTube แล้วลองไปเปิดเพลงมันอ้าวเพลงมันเยอะดีแต่ไม่เห็นว่าจะมีเลยเพลงดังตอนเปิดเพลงมันแล้วกูรู้สึกว่าวังเวงเหมือนกับมึงจะทำเพลงทุกเพลงมาให้ตัวเองฟังประสบการณ์มันก็อย่างน้อยยอดวิวจากเพลงก็แค่หลักร้อยแล้วมันได้เวลาที่มันต้องกลับเข้ารูรอบนี้แพ้กูมันก็อย่าร้องอะดูเบ้าหน้ามันก็อย่างวอนตอนมึงทำข้อสอบเสือไม่อ่าน choice มันได้เวลาที่มึงต้องขึ้นเขียงเพราะกูทำชื่อเสียงให้แกมึงด่างพร้อยติดตลกเดี๋ยวกูตบมึงดิ้นต่อด้วยเอามีดไปจี้ขา หน้าตาก็ไม่หล่อหรอกไอ้เหี้ยแต่เมียมึงเรียกว่าพี่จ๋า skill มึงขี้หมากูเลยไม่อยากจะเรียกพี่ให้กูมาเจอไอ้เหี้ยนี่เหมือนเอาส้นตีนขยี้หมากูเอาฮาแต่ทำมึงท้อแท้เย็ดแม่เสียงเพี้ยนกูไล่ไปปรับคีย์ MC หน้าส้นตีนก็เพาะแพ้แรปแม่งก็กากชีวิตก็อับปีตกรอบ8ไม่แปลกแล้วทีนี้เช่นนี่ขี้แตกเพราะแดกแต่ซีวิกดูสภาพมันในเวรนี่ทีซีขออนุญาตยังเอาเพลงไปรีมิกอีเหี้ยเย็ดแม่มึงแค่ bad to bad พูดจริงไม่ได้โม้ตอนมึงแรปดูแคปเจอกันในดิสบอกเลยว่ากูกินตอนกูแรปดูเท่แต่มึงแรปดูแวนดูแรงดูแก๊งดูแบ็คดูแฟกแล้วกูทำให้พวกมึงต้องร้องอูแวะคนที่ฆ่ามึงมันก็อาจเป็นกูถ้ามึงด่าร้องเพลงกูเท่ากับมึงแพ้กูแล้วไอ้เหี้ย โย่ Double I แม่งหน้าละอ่อนมึงไม่จำเป็นต้องโชว์กูสดดีแต่ปากกูลั่นกระหม่อมเพราะลูกอีดอกแม่งโดนกูหมดกูเดินทางมานานมันไม่มีทางที่โฟกูหมดอยู่ข้างในมึงก็กระจอกพออยู่ข้างนอกก็โดนกูตบไอ้เหี้ยขี้คุกไอ้ควาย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 